สวัสดีเพื่อนๆชาวไม้เท้าสีขาว ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า ปุณณวิถี ให้เราเดินมาทางขวา ซ้ายมือของเราจะเป็นตู้ออกตั๋วอัตโนมัติ เรากำลังเดินออกไปทางออกที่ 4 เราจะเดินชิดขวาของทางเดินไปเรื่อยๆ ก็จะถึงบันไดทางลง วันนี้เราจะพาไปคาเฟ่สุดชิคอีกที่หนึ่งในย่านนี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3ของวันอาทิตย์ สถานีนี้คนบางตามากๆ พอเราเดินมาเรื่อยๆ จนถึงจุดเลี้ยวขวา ให้เราเดินมาอีกนิดหน่อยก็จะถึงบันไดลงหน้าบันไดจะมีเบลบล็อก บันไดทางลงนี้จะถึงหน้าปากซอยสุขุมวิท 64 พอดี ซึ่งคาเฟ่นี้จะต้องเดินเข้าซอยไปอีกนิดหน่อยไม่ไกลมาก เมื่อเราเดินลงบันไดมา ถนนจะอยู่ทางซ้ายมือของเรา เราจะได้ยินเสียงรถวิ่งมาจากด้านหน้าทางซ้ายและผ่านไป นั่นเป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งว่าเรามาถูกทางแล้ว ถึงเราจะมาถูกทาง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะถูกรักฮาแร่ นิดหน่อยก็เอานะ เมื่อเราลงบันไดมาจนสุดแล้วก็จะเจอเบลบล็อกอีกครั้ง ทางเท้านี้มีเบลบล็อกแต่อย่างที่บอกปากซอยสุขุมวิท 64 อยู่แค่ไม่กี่ก้าวเองจากตรงนี้ ระหว่างที่เราเดินไปตรงปากซอยให้เราเบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อหลบตู้สายสัญญาณและเสาไฟ เราก็จะถึงทางลาดสำหรับรถเข็น ให้เราเตรียมเลี้ยวขวาได้เลย พอเราเลี้ยวขวาสิ่งแรกเลยคือระวังเสาป้ายอะไรสักอย่างขวางอยู่กลางทางเท้า ให้เราเบี่ยงขวานิดหน่อยเพื่อหลบเสา ทางเท้าในซอยจะไม่มีเบลบล็อกนะ พอเราเดินเข้ามาในซอยแล้วเราจะผ่านฝาท่อคอนกรีต2ฝา ให้เราเดินไปจนถึงฝาที่2แล้วเริ่มนับก้าวไป 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6 ก็จะถึงด้านขวาเป็นร้านขายยาฝั่งตรงข้ามเป็นวินมอเตอร์ไซค์ อ่ะ ตอนนี้ถึงฝาที่2แล้ว เริ่มนับได้ ลืมบอกไปเลย ขณะที่เราเดินเข้ามาในซอยถนนของซอยจะอยู่ซ้ายมือของเรา เราจะได้ยินเสียงรถวิ่งไปมาทางซ้ายมือ โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านขายยาแล้ว และฝั่งตรงข้ามคือวินมอเตอร์ไซค์ คาเฟ่ที่เราพามาในวันนี้อยู่ติดกับร้านขายยาเลย คาเฟ่ชื่อว่า 1 2 3 4 Hub of Happiness ทางขึ้นร้านเป็นพื้นต่างระดับ1ขั้น ประตูเป็นกระจกแบบผลักเข้าที่จับอยู่ด้านขวา ภายในร้านเย็นฉ่ำมาก โซนที่นั่งมีหลายแบบมีแบบนั่งสูงติดกระจกหน้าร้านแบบโซฟาทางซ้ายแบบโต๊ะสี่เหลี่ยมทางขวา เคาน์เตอร์สั่งอาหารและเครื่องดื่มอยู่ด้านใน การตกแต่งร้านให้อารมณ์เหมือนอาร์ตแกลเลอรี่ มีความผสมผสานของปูนและไม้ไผ่ ตรงเคาน์เตอร์จะมีตู้ไม้หน้ากระจกโชว์ขนมอยู่ และวันนี้ก็สั่งครัวซองแฮมชีสกับมอคค่าเย็นเหมือนเดิม กลิ่นของแฮมและชีสโดดเด่นมากๆหอมมาแต่ไกล และมอคค่าก็เข้มข้นโดนใจจริงๆ ภาพของมอคค่าเย็นและครัวซองแฮมชีสที่ถูกเสิร์ฟมาบนถาดสี่เหลี่ยม ค่อยๆเลื่อนจากทางขวาของภาพ กับบรรยากาศสบายๆในวันหยุด ผิวครัวซองที่ใช้ส้อมจิ้มไปก็รู้ว่ากรอบ แล้วถ้าอยากให้รู้ว่าชอบต้องแบบไหนนะ พามพามพาม บนชั้น2มีอูคูเลเล่แขวนเต็มผนังเลยเพราะว่านอกจากที่นี่จะเป็นคาเฟ่ที่มีกาแฟและขนมอร่อยๆแล้ว ที่นี่ยังเป็น Learning Space อีกด้วย เอาละวันนี้แนะนำแค่นี้ในวันหยุดเพื่อนๆก็ลองแวะไปกันนะ คาดว่าเดินทางไม่ยากแล้วจะพาไปอีกนะบายบาย